คิดถึงเมียไหม
จ้ะ
ผัวอยู่ข้างหลังนี่ขับอยู่ข้างหลัง
คิดถึงเมียหรือเปล่า
คิดถึง
คิดถึงก็ลงมาหอมแก้มสิ
อุบาท
ขับรถคิดเรื่องอะไรอยู่
ก็คิดถึงเมียเลย
คิดถึงแค่ไหน
คิดถึงมาก
ไหนดูหน้าหน่อยสิ หน้าก็ไม่ได้ดีนี่
แต่มีผัวค่ะ
แวะปั๊มปะเนี่ย
ฮะ
แหวกมาทำไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีน้ำกินเลย
หรอ ก็ผลิตออกมาสิ
อะไรนะพี่ดำ
มีน้ำเหรอ
มีจาน้ำอ่ะ น้ำอะไร
น้ำอะไร น้ำเจ๊หรือเปล่า
เอาน้ำไปให้ผัวนะคะ
หิวเหรอ อ้าวอีเหี้ย
อ้าว